ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะไปตรวจเยี่ยมโครงการภาครัฐนะคะภายใต้การทำงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดโดยเน้นย้ำนะคะให้ทุกโครงการต้องมีความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนค่ะ ที่เทศบาลตำบลปากแตรอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะนางทัศนีผลชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 5ลงพื้นที่ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสงขลาเพื่อรับทราบผลการสอดส่องโครงการของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดประกอบด้วย 7 โครงการและก็สำรอง 1 โครงการค่ะรวมทั้งการหารือการคัดเลือกโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งสำหรับการสอดส่องเพิ่มเติมอีก 11 โครงการและก็ติดตามความคืบหน้าอีก 1 โครงการโดยมีคณะกรรมาธิบาลนะคะของจังหวัดทั้งภาครัฐภาคประชาสังคมภาคเอกชนท้องถิ่นและส่วนราชการเข้าร่วม จากนั้นในภาคบ่ายนะคะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2566 ของจังหวัดสงขลาค่ะโดยได้มีการคัดเลือกจำนวน 2 โครงการซึ่งมีการลงพื้นที่ไปยังโครงการซ่อมสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีตสายปากแตระระวะหมู่ 3 ในตำบลปากแตระนะคะความกว้าง 6 คูณ 0.5 เมตรระยะทาง 3,800 เมตรงบประมาณกว่า 9,900,000 บาท นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปยังพื้นที่โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาในตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดค่ะซึ่งเป็นโครงการรองรับการฟื้นตัวและเติบโตการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพงบประมาณกว่า 7 ล้านบาทรับผิดชอบโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาซึ่งมีการก่อสร้างเป็นศูนย์อนุรักษ์ควายน้ำอาคารอพยพควายสำหรับที่มีช่วงมรสุมเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมพร้อมกับการทำสะพานทางเดินเพื่อเป็นหนึ่งอีกแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรในพื้นที่ซึ่งจะมีการจัดเป็นจุดเช็คอินสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชน โดยทางด้านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าทางคณะกรรมาธิการโดยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดได้ร่วมประชุมเพื่อรับทราบผลการสอดส่องโครงการที่ดำเนินงานโดยส่วนราชการในจังหวัดสงขลาพบว่าในโครงการปี 2566 แล้วเสร็จตามแผนงานโครงการที่วางไว้ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ยังมีโครงการที่ต้องดำเนินงานต่อและบางโครงการเกิดความล่าช้าเนื่องจากปัญหาอุปสรรคทั้งการดำเนินงานการขออนุญาตใช้พื้นที่ซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนของการแก้ไขปัญหาแต่สำหรับการลงพื้นที่สอดส่องภายใต้โครงการที่รับผิดชอบโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเพื่อสร้างศักยภาพท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยการสร้างศูนย์อนุรักษ์ควายน้ำโดยการจัดสร้างคอกหรือโรงเรือนเพื่อนำควายน้ำมาดูแลให้มีความเหมาะสมโดยเฉพาะช่วงน้ำท่วมซึ่งควายน้ำถือเป็นสัตว์สำคัญของพื้นที่ตามวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ต้องการอนุรักษ์ไว้ โดยควายน้ำถือว่าเป็นควายน้ำพันธุ์พื้นเมืองฝูงสุดท้ายในอำเภอระโนดค่ะ และครั้งนี้ก็ได้เห็นการคุ้มค่าของการใช้งบประมาณ ความตั้งใจในการดำเนินงานตามแผนงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยได้มีคำแนะนำนะคะเพิ่มเติมเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล และก็ยึดการใช้งบประมาณให้มีความคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ไปฟังเสียงของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
โครงการของปี 2566 นะคะ ส่วนใหญ่ก็แล้วเสร็จเป็นไปตามแผนการดำเนินการนะคะ แต่ก็มีบ้างที่จะต้องดำเนินการต่อนะคะ มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินงาน การขออนุญาตอะไรต่างๆนะคะ ก็อยู่ในระหว่างแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ตรงจุดที่เรามาดูเนี่ยเป็นโครงการของปี 2566 นะคะ เป็นโครงการของทางปศุสัตว์จังหวัดสงขลานะคะ เพื่อที่จะ สร้างศักยภาพในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ โดยการจัดสร้างศูนย์อนุรักษ์ควายน้ำของอำเภอระโนดนะคะ โดยจัดสร้างคอกหรือว่าโรงเรือนนะคะ เพื่อที่จะนำควายน้ำเนี่ยขึ้นมาดูแลได้ สัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นสัตว์สำคัญทางเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสัตว์ที่เราต้องอนุรักษ์ เพราะที่เนี่ยเป็นฝูงควายน้ำที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองของระโนดฝูงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยต้องอนุรักษ์ไว้ เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณนะคะ แล้วก็ความตั้งใจ ดำเนินการตามแผนงานของทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ก็มีให้ข้อเสนอแนะคำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้การทำงานเป็นไปตามหลัก บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ก็พบว่าเป็นไปตามแผนงานโครงการ
ด้านนายสวัยศรีสุวรรณรองประธานกลุ่มอนุรักษ์ควายน้ำอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าเริ่มแรกโครงการนี้สร้างขึ้น เพื่อจะให้ควายได้มีพื้นที่พักพิงในช่วงฤดูน้ำหลาก ต่อมาได้มีการขออนุมัติงบประมาณค่ะ โดยแนวคิดสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น ด้วยการให้เป็นศูนย์อนุรักษ์ควายน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายได้เปลี่ยนวิถีชีวิตจากการเลี้ยงควายนำไปสู่การเลี้ยงเพื่อโชว์ความสวยงามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต รวมไปถึงการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐโดยได้บอกว่าที่ผ่านมานะคะปัญหาในพื้นที่เองสำหรับควายที่เลี้ยงก็มักจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลากนะคะที่ควายจะไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ โดยภายหลังการก่อสร้างนะคะศูนย์รักควายน้ำก็ทำให้ควายเหล่านี้ได้มีที่อยู่อาศัยหรือที่พักพิงในช่วงน้ำท่วม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับการเลี้ยงควายค่ะ ซึ่งเกิดจากพืชที่เรียกว่าจอกหูหนูยักษ์ลุกลามกระจายมากขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำทำให้เกิดจำนวนหญ้าซึ่งเป็นอาหารของควายที่ลดลง จึงได้ขอวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหาทางแก้ไข เรามีเสียงของทางด้านรองประธานกลุ่มอนุรักษ์ควายน้ำอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ
อันนี้ก็ วันนี้พอเริ่มเสร็จแต่เล่แนวนุ่มเร็ววันนี้ นักท่องเที่ยวก็มา ควายก็หาที่เปลี่ยนวิถีชีวิตในการเลี้ยงไป ในรูปแบบต่างๆนะครับ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ อะไรเกิดขึ้นอันนี้โอเคเพราะว่า ดูแนวโน้มแล้วน่าจะพัน ทำให้ควายมันลดน้อยไป เพราะ ควายไม่มีหญ้ากินเวลาหลังจากน้ำท่วมแล้ว วันนี้ถ้าท่านมา เห็นความสำคัญของควายน้ำเห็นความสำคัญ ของการท่องเที่ยวตรงนี้ ผู้ที่มี power ที่ผลักดันหน่วยงาน ข้างบนได้ให้ลงมาช่วยขจัดปัญหาเรื่องของจอกเนี่ยก่อนเป็นอันดับแรกครับ